พี่หน่อย
สวัสดีครับผมยอดฟ้าศิษย์วัดสระแก้วครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่เอ่อบีไลครับผม
วิไลพละอ่างทองเออที่นั่นมีใครเป็นคู่บ้างซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ครับผม เอ่อมีโค้ชแล้วก็นักมวย
แล้วก็พวก นักมวยที่เรียนวิไลพละช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เอ่อห้าสามห้าสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เอ่อมวยบู๊ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเสรีเคยต่อยกับเขาไหม
ใช่ครับ ยังเลย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับผม ก็ดูดูมาแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูจำได้
เขาก็ฝีมืออยู่
วันวันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ ก็ซ้อมหมัดมาดีครับ
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วไปแก้ไขอาวุธเข้าเวทีเอา
ครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
เอ่อล่าสุด ชกที่ กองทัพอากาศครับ
อ่าวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เอ่อร้อยสิบร้อยสิบสองครับผม
ร้อยสิบสองวันนี้ต่อยร้อยสิบสามเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ใช่ครับ ก็ ขาดไปปอนด์กว่า
ผมขาดวันฝ่าเลยคือเวทมันใหญ่ขึ้น
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ร่างกายเป็นนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ แปดสิบเก้าสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ สามโลสองโลครับ
สองสามโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ครับ ก็ สี่สิบกว่าไฟต์
คนจังหวัด
เป็นคนเชียงรายครับผม
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เอ่อฝากเป็นกำลังใจและเชียร์มวยวัดสระแก้วด้วยครับผม
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
อ่ะโชคดีครับ
ครับ
ไป